ที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขออนุญาตอภิปรายให้ความเห็น ในวาระรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือ ThaiPbs ท่านประธานครับปัจจุบันประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางที่หลากหลายโดยเฉพาะสื่อทั้งทางช่องทางหลักและช่องทางออนไลน์ที่ให้ประชาชนได้รับทั้งความรู้ได้เข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นอย่างทั่วถึง หนึ่งในนั้นครับคือ ThaiPbs ครับที่ผมต้องขอเริ่มต้นด้วยการชื่นชมครับ ว่าท่านได้ให้ความสำคัญกับการนำเสนอและเผยแพร่ข้อมูลที่รอบด้านอย่างตรงไปตรงมาเป็นอิสระและน่าเชื่อถือทั้งการอัปเดตข่าวสารอย่างทันท่วงทีการค้นหาความจริงการสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมความเปลี่ยนแปลงในสังคม ซึ่งทั้งซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมคิดว่าคือความสำเร็จของ ThaiPbs ครับ ท่านประธานครับผมได้ติดตามทาง ThaiPbs นะครับซึ่งพบว่ามีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในช่องทางและรูปแบบที่หลากหลายโดยเฉพาะทางทีวีและทางออนไลน์ ผมเองก็ได้รับความรู้ข่าวสารและข้อมูลดีๆจากทางช่องทางสื่อของท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ผมขออนุญาตยกบางตัวอย่างนะครับบางเรื่องที่ทาง ThaiPbs ได้นำเสนอในจังหวัดพัทลุงนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งผ่านช่องทางหลักและช่องทางเฉพาะเช่นแลตะแลใต้หรือศูนย์ข่าวภาคใต้เป็นต้น ผมขอชื่นชมที่ทาง ThaiPbs นะครับได้มีการนำเสนอเรื่องวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ในจังหวัดพัทลุงเช่น พิธีกรรมโนราโรงครู คนหาปลาหวดบนเทือกเขาบรรทัดที่บ้านโคกไทรวิถีชีวิตคนเกาะหมากวิถีคนเลี้ยงควายน้ำทะเลน้อยการเลี้ยงผึ้งชันโรงบ้านคลองนุ้ยการทำผ้าสีจากใบไม้เรือนตาอ้น การท่องเที่ยวชุมชนปลาลูกเบ้และการนำเสนอเรื่องสาคูต้นเป็นต้น ท่านประธานครับการนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ของ ThaiPbs นะครับได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วประเทศเป็นอย่างมากซึ่งถือเป็นการส่งเสริมให้ผู้ผู้คนได้เข้าใจวิถีชีวิตและสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนได้ นอกจากนี้ครับผมขอชื่นชมที่ท่านได้มีการให้ข้อมูลข่าวสารและการค้นหาความจริงในจังหวัดพัทลุงเช่นกรณีการขโมยรังนกกรณีบุกรุกป่าพรุเกาะนางคำและอีกหลายๆประเด็น การนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้นะครับทำให้ผู้คนได้รับรู้สถานการณ์บ้านเมืองและสร้างความตระหนักให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกเรื่องที่ผมขอชื่นชมนะครับคือท่านได้มีการจัดเวทีเสวนาฟังเสียงประเทศไทยที่ให้ภาคส่วนต่างๆนะครับทั้งผู้ประกอบการฝ่ายปกครองท้องถิ่นกลุ่มขับเคลื่อนจังหวัดนักวิชาการและนักเรียนได้มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในการพัฒนาเศรษฐกิจของพี่น้องในจังหวัดพัทลุงไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนเมืองสีเขียวธุรกิจสตาร์ทอัพและงานสร้างสรรค์ และพัฒนาให้พัทลุงเป็นศูนย์กลางด้านการเกษตรวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ผมเองก็ได้ไปร่วมเวทีเสวนานี้นะครับซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมอยากให้ท่านทำต่อไปครับ ท่านประธานครับจากรายงานการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ ThaiPbs นะครับผมมีข้อเสนอแนะและข้อสนับสนุนผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงให้ดำเนินการต่อไปดังนี้ครับ หนึ่งครับขอให้ทาง ThaiPbs ได้มีการนำเสนอเรื่องราวและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ต่อไปโดยจังหวัดพัทลุงนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับเช่นวิถีชีวิตของชาวมันนิ การทำนาริมทะเลสาบซึ่งเป็นหนึ่งเดียวนะครับของประเทศไทยที่บ้านปากประวิถีชีวิตริมเขาบรรทัดวิถีชีวิตในทะเลสาบพัทลุงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อีกทั้งยังมีเรื่องโลมาอิรวดีทะเลสาบพัทลุงนะครับที่เหลืออยู่เพียงสิบสี่ตัวสุดท้ายไปจนถึงสินค้าทำมืออาหารศิลปะและวัฒนธรรมอื่นๆของคนพัทลุง สองครับผมขอให้ทาง ThaiPbs ได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศและโลกของเราไม่ว่าจะเป็นด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าที่ลดน้อยลงไปด้านปัญหามลพิษทางอากาศน้ำเสียและขยะ อีกทั้งเรื่องที่สำคัญก็คือด้านสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและภัยทางธรรมชาติเช่นปรากฏการณ์เอลนิโญเพื่อสร้างความตระหนักและส่งเสริมให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป สามครับขอให้ทาง ThaiPbs ได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอประเด็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องข้าวของที่ราคาแพงขึ้นปัญหาผลผลิตการเกษตรตกต่ำผลผลิตล้นตลาดปัญหาที่ดินทำกินปัญหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคปัญหาโครงสร้างพื้นฐานปัญหายาเสพติดเป็นต้นเพื่อสะท้อนปัญหาให้ภาคส่วนต่างๆได้นำไปแก้ไขต่อไป สี่ครับผมขอให้ทาง ThaiPbs นะครับได้ให้ความสำคัญในการนำเสนอเรื่องราวและสื่อสำหรับเด็กและวัยเรียนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับกำลังลดน้อยลงมากในสื่อหลักครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับทั้งผมอยากให้ให้ความสำคัญเรื่องราวสำหรับเด็กและนักเรียนนะครับทั้งเพื่อความบันเทิงและเพื่อความรู้และขอให้มีการนำเสนอความรู้และทักษะที่จำเป็นในยุคปัจจุบันเช่นทักษะด้านการเงินการประกอบธุรกิจความคิดสร้างสรรค์ทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลทักษะด้านการเอาตัวรอดทักษะด้านการจัดการอารมณ์และที่สำคัญนะครับผมขอให้มีการให้ความรู้ให้เด็กๆและนักเรียนมีทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับหรือที่เรียกว่า Media Literacy เพื่อให้เด็กๆนักเรียนเยาวชนสามารถตรวจสอบวิเคราะห์และแยกแยะข้อมูลบนโลกออนไลน์ได้นะครับเพราะปัจจุบันนะครับก็มี fake news อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับขอให้ทาง ThaiPbs ได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง Media Literacy ด้วยนะครับห้าครับขอให้ทาง ThaiPbs ได้ให้ความสำคัญกับการนำเสนอและส่งเสริม Soft Power ของไทยนะครับ ผ่านช่องทาง ThaiPbs World นะครับซึ่งเป็นสื่อของทาง ThaiPbs ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ การส่งเสริม Soft Power เนี่ยนะครับผมอยากให้ส่งเสริมเพื่อสร้างความตระหนักและการรับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยไปยังทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการท่องเที่ยวประเพณีกีฬาอาหารเพลงและละครเป็นต้น สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมขอขอบคุณทาง ThaiPbs นะครับแล้วก็ผู้ชี้แจงทุกท่านนะครับที่ได้ปฏิบัติงานเป็นสื่อสาธารณะที่เที่ยงตรงเท่าทันและครอบคลุมตลอดที่ผ่านมาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สนับสนุนการดำเนินการของท่านต่อไปเพื่อให้เป็นสื่อที่เป็นที่พึ่งเป็นสื่อที่สร้างสรรค์แรงบันดาลใจขับเคลื่อนสังคมต่อยอดการเรียนรู้และเป็นที่วางใจของประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านภัคมลหนุนอนันต์เชิญครับ
เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมลหนุนอนันต์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล